สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา วันนี้เป็นวันหนึ่งในปลายฤดูหนาว ถึงแม้ว่าจะปลายฤดูหนาวแล้ว บางวันก็ยังหนาวเหน็บ และอาจจะมีหิมะลงมาอีกด้วย ดูข้างทางนั่นสิ ม้าสองตัวกำลังแลเล็มหญ้าสีเขียว เมื่อเข้าสู่ปลายฤดูหนาวในฤดูต่อไปก็คือฤดูใบไม้ผลิ ในช่วงนี้แหละ บรรดาต้นหญ้าต่างมีความสุข เพราะพวกเขาได้ทั้งอากาศที่อบอุ่น และยังได้สายลมจากฝนมาอีกด้วย ที่นี่ไม่มีฤดูฝน แต่ฝนก็จะมาเป็นช่วงๆ และในช่วงนี้แหละ ฝนก็จะตกประมาณสัปดาห์ละครั้งถึง2ครั้ง ทำให้พื้นดินชุ่มฉ่ำ แล้วก็ยังมีแสงแดดอุ่นๆส่งมาตามท้องทุ่ง นั่นแหละเป็นโอกาสดีๆที่ทำให้ต้นหญ้าเป็นสีเขียว และดอกไม้ก็เริ่มแบ่งบาน ช่วงนี้แหละที่ดอกไม้ตามสองข้างทางและตามบ้านเรือน เริ่มเบ่งบานกัน ประเดิมกันด้วยเจ้าแบรดฟอร์ดแพรที่เกิดขึ้นกันอยู่ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นริมทางหรือตามป่า มองดูสีขาวๆนู่นสิ หันไปทางไหนก็จะเห็นแต่ดอกไม้สีชนิดนี้ สีขาวโพลนทั่วไปหมด เป็นดอกไม้เล็กๆที่พากันเกิดมาต้อนรับ และส่งสัญญาณการต้อนรับสู่ฤดูใบไม้ผลิ ยังมีดอกไม้อีกหลากหลายชนิดกำลังตามมาติดๆ ที่เราเห็นในวันนี้ก็เจ้าแบดฟอร์ดแพรแล้วก็ยังมีแมกโนเลียบางชนิด แล้วก็มีดอกสีเหลืองลืมชื่อไปแล้วว่าอะไร และอีกไม่นาน เจ้า redbud และ dogwood dogwood นี่สีขาว redbud ก็บอกแล้วว่า red มันจะออกสีชมพูเข้ม จะพากันออกดอกสะพรั่งที่มองเห็นแดงๆอ่อนๆอยู่บนยอด อันนั้นเป็นดอกของเจ้าเมเปิล วันนี้เป็นวันหยุดปลายสัปดาห์เราสองคนก็ออกเดินทางไปยังต่างเมืองกัน เราจะไป Damascus คุณลุงได้โอกาสพอเข้าสู่ฤดูอบอุ่น บรรดา archery club หรือสโมสรยิงธนูก็เปิด สโมสรยิงธนูจะอยู่กันในป่า เพราะว่าเขาจะทำที่ในป่านั่นแหละ เป็นศูนย์ฝึกยิงธนู ซึ่งเราจะต้องเดินเลาะแลมเข้าไป แต่เราจะไปชมการยิงธนูกันในคลิปนี้คลิปหน้า คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมความงดงามของชนบทในปลายฤดูหนาว เชื่อเถอะว่าใครๆก็อยากมาเห็น ถึงไม่ได้มีโอกาสมาเห็น แค่มองและเห็นดอกไม้สวยๆ เห็นทุ่งหญ้าสีเขียวๆ มันก็มีความสุขแล้วใช่ไหม?
สองเส้นทางที่เราผ่านยังพร้อมกับผ่านลำน้ำที่ช่วงนี้น้ำเยอะมาก น้ำจะลดหลั่นกันไปตามหุบเขา ซึ่งก็เหมือนน้ำตกน้อยๆ ที่ข้างทางมักจะมีลำน้ำตลอดเส้นทางที่เราเดินทางไป พร้อมกับดอกไม้นานาชนิด พร้อมกับทุ่งสีเขียวๆ มันสุดยอดเลยใช่ไหม โรงนาเก่าๆของข้างทางรวมทั้งบ้านร้าง ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งชนบทที่ดูแล้วงดงามจับใจยิ่งนัก ที่นี่สวยทุกฤดูกาล ความสุขของฉันนะเหรอ เมื่อได้ออกเดินทางไปก็นี่แหละ อยากจะเก็บภาพความงดงามของชนบทมาบอกชาวโลกว่า มันน่าอยู่ มันสงบ มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก มาแล้วค่ะ แล้วเข้ามา Damascus กันแล้ว Damascus เป็นเมืองเล็กๆ เมืองแห่งการท่องเที่ยว ที่นี่มักจะมีการให้บริการนำรถจักรยานขึ้นไปยังยอดเขา แล้วคุณก็ สามารถขี่จักรยานไต่ลงมาตาม ยอดเขาเนินเขาต่างๆ หรือผ่านทุ่งผ่านป่ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งลงมาถึงพื้นล่าง แถวนี้ยังเป็นหน้าด่านที่เต็มไปด้วยภูเขาและป่าไม้ รวมทั้งมีการเข้าไปแคมปิ้งกันตามป่าและตามเขา มันเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาและเดินทางไปด้วยกัน ชมชนบทปลายฤดูหนาวที่แสนสวยงาม แล้วมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ มาชมคลิป มาชมความงดงาม ความเป็นสุขของชนบทในอเมริกา สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ และกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ แล้วเราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย.